หมอหมูสู้มะเร็งนะคะได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์รับบริจาคเงินช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งยากไร้เพื่อนำเงินนี้ไปตั้งบริจาคเป็นกองทุนให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งยากไร้ค่ะ นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับนายแพทย์อนิรุทธนิรนาถหรือว่าหมอหมูนะคะซึ่งเป็นศัลยแพทย์มะเร็งวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเต้านมประธานมูลนิธิหมอหมูสู้มะเร็งเข้าพบเพื่อประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีการเชิญชวนบริจาคเงินนะคะช่วยเหลือโครงการรวมใจไทยต้านมะเร็งเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ค่ะ
ทางด้านนายแพทย์อนิรุทธค่ะผู้ริเริ่มโครงการปั่นจักรยานระดมทุนทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด
อืม
จังหวัดนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งยากไร้ที่ได้รับความลำบากและขาดแคลนฐานะด้านการเงินที่ผ่านมาค่ะก็ได้ทำกิจกรรมการปั่นจักรยานไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะพี่ตุ๊กตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมปีที่แล้ว
ค่ะ
มาจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะโดยได้เดินทางไปประชาสัมพันธ์โครงการแล้วก็เชิญชวนผู้มีจิตกุศลข้าราชการลูกจ้างศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีและแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์และญาติคนไข้ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลนะคะได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์สมทบทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งค่ะ
สำหรับโครงการปั่นจักรยานนะคะได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะหนูดีแต่ว่ากิจกรรมโครงการเนี่ยยังคงมีการดำเนินการประชาสัมพันธ์ต่อไปแล้วก็มีการเปิดรับบริจาคตามโรงพยาบาลต่างๆค่ะซึ่งคาดว่าประมาณสิ้นเดือนพฤษภาคมจะมีการปิดรับบริจาคแล้วนะคะซึ่งก็จะมีการรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดมอบให้กับโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งทั่วประเทศไทยจำนวนเก้าโรงพยาบาลด้วยกันค่ะรวมถึงโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีด้วยค่ะ
ค่ะ